อะไรนะ
เล็งหัวไว้
อ๋อเล็งหัวแล้ว นี่นะครับผมทะลุทะลุ
ทะลุ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมไกด์หน้า
ครั้งแรก
Free Fire ครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวปืนใหม่นะครับปืนบาเลตนะครับผม ในโหมดฟรีสไตล์นะครับไปครับบาเลตก็ค่อนข้างยิงหัวง่ายนะเดี๋ยวพี่จะไม่ตัดนะพี่จะเอาไปใส่ยาวๆเลย ก็ตอนนี้ได้อัปเดตห้องรอห้องรออัปเดตใหม่นะครับน้องๆ ก็มีนอนแล้วมานั่งได้นะครับผม ก็แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปดูโซนนี้ก่อนก็ระบบเปลี่ยนใหม่นะครับเราไม่ต้องกดนะครับมันจะเป็น
โอ้สาวเลย
ระบบวาร์ปแทนนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีมีรถให้ขับนะครับชนิดละหนึ่งคันนะครับผมนี่นะครับ
จะมาหม้อพี่ ดูดูรถผมดิ
อ่า
นี่ดูรถผมตาม
เออ แล้วก็มันจะมีอัปเดตเพิ่มมานะครับผม ตรงเส้นทางรถนี้นะครับ โอ้ขับรถ
รถ
ขับรถได้โคตรหัวแตกว่ะ แล้วถอยรถไม่ได้ โอ้เปลี่ยนคันเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน ไปไปกับพี่พาพี่ชมวิวหน่อย
คันนี้ไงที่ผม
ได้ได้
สี่คนเนี่ย
เอาวุฒไปพาพี่ชมวิวหน่อย ไปไปไปก็ตอนนี้ก็ตรงนี้มันจะเชื่อมกับ ห้อง โหมดเอ่อห้องยิงนะครับผมมันจะอยู่ด้านล่างเนี่ย ในโซนฟรีสไตล์ครับมันจะอยู่ด้านล่างมันเป็นอุโมงค์ด้านล่างทะลุผ่านนะครับผม ก็มารีวิวให้ดูกันนะครับ map ปรับใหม่นะครับตอนนี้ ก็แล้วเดี๋ยววุฒไปเดี๋ยวเราไปเอาทดสอบ skin ปืนใหม่ดีกว่า ไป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 
ก็ได้
ไปกันเลยไปเลยนะ เดี๋ยวเขารอคน
ก็ได้
ดูรอนาน ไปมาละโอเคแล้วเดี๋ยวเราเอาปืนบาเลตก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็เอาปืนใหม่ก่อนก็มีการปรับเพิ่ม damage เอช วี ดี แล้วก็ เอส เค เอส นะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะ drop damage ของลูกซองควงหรือว่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ลงนะครับผม นี่นะครับผม test กันก่อนนะครับผม ก็ damage โดนหัวน่าจะประมาณเก้าร้อยเจ็ดอ่ะ ก็ปืนนี้ชื่อว่าปืนอะไรนะวุฒชื่อปืนมัน เอ็ม แปดสอง บี นะครับ เอ็ม แปดสอง บี หรือสั้นๆว่าบาเลตก็แล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไป test ปืนนี้กันเลย
เอ้ยพี่วุฒิใส่ปืนนี่ดิพี่
ก็โอ้ยโอ้ย
มีเอเคมังกรพี่วุฒิรหัสเนี้ย
ก็ดู เฮ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้โหจะตายอยู่แล้ว ไหนพี่ยิงหน่อยดิยิงตัวหน่อยดิ test ตัวหน่อย test ยิงตัวหน่อย พี่ยิงตัวดูหน่อยว่า damage มันโดนไปเท่าไหร่ พุทมาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง
แล้ว
damage ร้อยยี่สิบสามอ่ะร้อยยี่สิบกว่าเอง
อ๋อ
โดนตัวร้อยยี่สิบกว่านะ
ไม่ออก ออกเครื่องให้ออกไปก่อน
โดนตัวร้อยยี่สิบกว่าเองอะได้ยินพี่ไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
แล้วก็เดี๋ยวเราก็มีก็ในโซเชียลก็จะมีอัปเดต เพิ่มไอวอลด้วยนะครับผม
อืมหัวโยกไปดิหัวระเบิดไปดิ
โอ้โห
หัวระเบิดไปดิเป็นอย่างนี้
โดนยิงเดี๋ยวดิวุฒเราแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้พี่เทสปืนก่อนได้ไหม
ก็ได้
คนมันเยอะจังอะ
เรา
มันไม่ล็อกเป้านะ
อืมโรงพยาบาลเลย
ยิงมั่วนะพี่ มาข้างหลังหน่อยดิมาข้างหลังหน่อยพี่จะเทสปืนหน่อย
เป็นเหมือนโรงพยาบาลเลยนะ พูด
เอาไอ้วอลมาด้วยนะ
ก็ได้ เรื่องนี้ยากลำบากอย่างนี้
ไปไปไปข้างหลังกันลงล่าง มามามาพี่เทสก็เดี๋ยวดิพี่ต้องเล็งหัวก่อนอะ
พี่พี่
ยิงกี่นัดนะดูนะหนึ่งนัด สองนัดสามนัดพังนะครับผม เดี๋ยวพี่จะเล็งหัวนะเอาตั้งไอวอลตั้งไอวอล
มันยิงมันยิงทะลุไอวอลได้ไหมพี่
ตั้งไอวอลดิ อ่านะโดนทะลุไอวอลนะเมื่อกี้
ได้
ไอวอลไม่มีพี่อยากลองไอที่ไม่มีเกาะดูพี่จะดูว่ากี่นัดมันเจาะแตก นะมันมันเจาะไอวอลได้แต่ว่ามันไอวอลกี่นัดแตกนะเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวพี่ตั้งไอวอลเออไอวอลไม่มีเกาะ หนึ่งนัดสองนัด สามนัดแตกอะไอวอลใครไม่มีเกาะบ้างอะ ตั้งกันหน่อยดิ พี่จะลองเจาะดูว่าถ้าไอวอลธรรมดาเราจะกี่นัดแตก
เอิร์ธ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 ไม่มี
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เนี่ยพี่ผมยิงอย่างนี้ เสือ
ตั้งไอวอลไม่มีเกาะ
เดี๋ยวรถ
เนี่ยหนึ่ง สามนัดแตกสามนัดแตก
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
ไอวอลใหม่ ก็นะครับผมเนี่ยหนึ่ง สามนัดแตกอ่ะต้องเจาะสามนัดแต่มันก็ยิงทะลุได้นะ เราลองตั้งไอวอลดูดิเดี๋ยวพี่เล็งหัวไว้เล็งหัวเราไว้ก่อนนี่กระปอม โอ้โหใครมันยิง
เอ้ย
เอาดิ
ยิงดียิงดี
เอาระเบิด
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิพี่เล็งหัวไปเอาตั้งไอวอลตั้งไอวอล ตั้งไอวอลได้ไหม พี่จะลอง test ดูหน่อย เดี๋ยวเราลองดูไอวอลหนึ่งชั้นก่อนแล้วก็ไอวอลสองชั้นอ่ะมันจะได้ไหม
เดี๋ยว
ไหนเราอยู่ไหนกันแล้วโอ้คนเยอะเกินจะมารีวิวของก็ไม่ได้ ครับปอม ตั้งไอ้บอลนะชั้นหนึ่งยิงดิโอ้โหไม่โดน พี่ตายก่อนเลย คนเยอะเกิน หลบหลังไอ้บอลไปกระปอม หลบหลังไอ้บอล มันไม่ได้ คนมันเยอะเกินอ่ะมัน
มันเยอะมันเยอะรอรถ
อะ ป้าไว้เปิดไปดวงนึงเหรอ เดี๋ยวพี่ยิงคนก่อนก็ได้นะงั้นเหนื่อยแล้ว พี่ต้องยิงคนก่อนแล้วคนมันเข้ามาเยอะเกินเล่นไม่ได้เลย นี่อันนี้เราใช่ป่ะเอาวุฒยิงพี่ทำไม
เล่นหัวมัน
เอาวุ้น
ไอ้พี่บุ๊คไม่หัว
ไม่อยากเอาขาก็แปดมาใช้เลย
นี่ไงเอาปืนเนี่ย
เนี่ย
เอาปืนอะไร
พี่เล็ง ไว้ เล็งไว้พี่เล็งไว้ จับเข้าไปเลย
นี่ สูง
อะไรนะ
เล็งหัวไว้
อ๋อเล็งหัวแล้ว นี่แล้วผมทะลุทะลุไอวอลชั้นเดียวทะลุไอวอลสองชั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไอวอลสองชั้น
ทะลุ
โอ้ อ๋อน้ำบูดไปดิ อ๋อน้ำบูดไปดิ เล่นยังไงอ่ะ
โอ้โหโดน ได้ไอวอลกันยัง
ข้างหลัง
พี่อยู่ตรงไหนพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่ไปหา อยู่ข้างหลังน้องอ่ะ เอาวุฒวุฒเออมามาไปที่เดิมอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงวุฒอย่าเพิ่งยิง ไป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 ข้างหลังไปข้างหลัง เออตรงนี้แหละเออตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่จะเล็งหัวไว้ เฮ้ยระวังข้างหลังวุฒ
โอ้เจ็บ
ก่อนวันไหน
รับ damage เต็ม
โอ้โหพี่โอ้โหโดน
โอ้โห
เฮ้ยขอรีวิวของก่อนโอ้โหขอรีวิวหน่อย พี่เองพี่เองพี่เอง
ผมไม่ใช่ผม
พี่จะแตกแล้ว เออเดี๋ยวพี่จะเอาเอาพอแล้วพอแล้วพี่จะเอาไอ้วอลบังไว้ เออโอเคอ่ะ พี่เอาไอ้วอลบังไว้ก่อน โอเคเอาโอ้โห
ฮะ ต้องยิงผม
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว ยืนนิ่งไว้ยืนนิ่งอ๋อพี่เล็งมาแล้วไอ้บอลสองชั้น วางยัง สองชั้นยัง
ไปแล้วพี่ แต่ผมโดนยิงอ่ะ
โอ้โห ทำไม
ผมไปเปลี่ยนปืนก่อน
ยิงก่อนไหมไอ้พูดรอคนน้อยก่อน
ฮะ คนมันไม่น้อยคนมันคนมันปรับใหม่อ่ะคนมันเข้ามาได้เรื่อยๆมันปรับใหม่อ่ะ
คนน้อย
ใช่พี่ขึ้นไปบนบ้านก่อน พี่รอนี่ก่อน รอ
คนคนมันสามารถเข้ามาได้เรื่อยๆอ่ะ
จบเลย
คือคนมันเข้ามาใหม่ได้เรื่อยๆอ่ะ
เพื่ออะไรวะ
ไอ้สรุปว่าไอ้วอลชั้นเดียวทะลุได้นะแต่ถ้าเป็นไอ้วอลสองชั้นมันจะทะลุไม่ได้นะครับน้องๆเก็บความรู้ที่พี่ให้ไว้ คือต่อต่อหน้าปืนนี้ก็คือไอ้วอลแทบไม่มีประโยชน์อะถ้าตั้งลูกเดียวอะ
เราจะช่วย